วันนี้จะมาให้ดูผักคะน้า อ่าใบหยักกับผักคะน้าอ่าไดโนเสาร์นะครับ ว่าเดี๋ยวจะว่ามันโตไปถึงขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวก็จะตัดใบเอาไป กินด้วยนะฮะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นผักคะน้าไดโนเสาร์นะสองต้นนะครับ สองต้น และที่เล็กๆที่เล็กๆเนี่ยคือผักคะน้าไดโนเสาร์ทั้งหมดนะเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะ ถึงไหม ยี่สิบต้นแล้วก็ส่วนผักคะน้าใบหยักนะฮะใบหยักเนี่ยกินได้แล้วเนี่ยเนี่ยใบอย่างเนี้ย ตัดได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ นะ ก็อันนี้มีอยู่แปดต้นนะ แปดต้นหรือหกต้น มีอยู่หกต้น หกต้นพอกินแล้วถ้าเลี้ยงดีๆต้นมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะมัน ใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วใบมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆฮะ นะ นี่ฮะโตโตไหมน่ากินไหมผักคะน้าใบหยัก นะ นี่นะครับ จะมาร้องทำไม นี่นะครับหลังจากนั้นพอตัดเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะพรวนดินแล้วก็จะใส่ปุ๋ยอ่ะ ปุ๋ย ปุ๋ยอะไรเนี่ย อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงดินนะตัวนี้ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงดินเดี๋ยวก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวก็จะสั่งซื้อใหม่นะครับต้องใส่อาทิตย์หนึ่ง ครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งฮะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ฮะอันนี้ปลอดสารพิษทั้งหมดนะไม่มีเคมี นะครับ ดูใบผักคะน้า ไดโนเสาร์เนี่ย น่ากินนะมันด้วยอันนี้จะออกเค็มหลอมๆนะตัวเนี้ย เนี่ยที่ผมชอบนะ น่ากินด้วย นะครับ นะเนี่ยอันนี้ครับ น่ากินนี่ตัดได้แล้วเนี่ยตัดใบล่างให้เหลือสัก สี่ห้าใบเจ็ดใบนะฮะ ครับเอาไปปั่น นะครับอันนี้มีน้อยฮะเดี๋ยวรอรุ่นหลังฮะรอรุ่นหลังเนี่ยรอรุ่นหลังเนี่ยมันก็จะโตขึ้นแล้ว เนี่ยรุ่นหลัง รุ่นหลังเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางใหม่ก็เดี๋ยวจะทำที่อยู่ให้เขาใหม่ นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางเท่านี้มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเราก็ได้กินนะ เราก็จะได้กินเรื่อยๆนะครับ ก็คือรดน้ำอย่าให้ขาดโอเคครับ นะ นี่คือผักคะน้าใบหยัก ทำการตัด อ่าเนี่ยกำลังตัดเอาตัดเลยตุบอ่านั่นแหละ นะครับการตัดแค่สองสองใบล่าง ตัดให้ประมาณนี้นะฮะ อ่าโอเคจบให้เหลือแค่นั้นก็พอแล้ว นะ นะครับ ตัดแล้วก็แตกใหม่แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็มันก็โอเค แล้วก็ตัด เวลาตัดต้องเลือกตัดนะฮะตอนเช้าๆมันยังไม่คายน้ำ นะครับ ตัดเช้านี่ก็ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงก็ตัด นี่ ก็เหลือประมาณนี้ จริงๆแล้วอ่ะมันต้องเหลือ สี่ห้าใบฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นใหม่ นะ อันนี้ก็จะตัดอ่าไดโนเสาร์นะไดโนเสาร์ก็เนี่ยตัด ก็ให้เหลือไว้ประมาณห้าถึงหกใบ นะครับตัดสามใบล่าง อันนี้อยากกินมากอันนี้ก็พอแล้วอันนี้นะครับ ต่อไปอีกต้นหนึ่งก็ อันนี้จะตัดได้เยอะหน่อยนะครับ นะที่ตัด ตัดก็ให้ชิดประมาณนี้นะฮะให้ชิดประมาณนี้ นะครับ เนี่ยที่ตัด ง่ายๆอ่ะปลูกผักปลูกผักไม่มีพื้นที่เอาไว้กินโอเค นะครับ นี่นะครับที่ตัดได้นะที่ตัดได้ ใบก็จะสวยมากนะมันดีจังเลยใบเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นผักคะน้าใบหยิก นะอันนี้เป็นผักคะน้าไดโนเสาร์นะครับ อร่อย โอเคครับ เดี๋ยวยังมีอีกนะยังตัดอีกหลายต้นนะอันนี้ถึงขั้นตอนที่จะใส่ปุ๋ยใช้ตะกาวพรวนดินก่อนแล้วก็เอาปุ๋ยตักปุ๋ยใส่นะ ตักปุ๋ยใส่นะครับ ตักปุ๋ยใส่ให้เยอะๆเลยนะอันนี้ตักปุ๋ยใส่ให้เยอะ ซุปซุป อืม นะตักปุ๋ยใส่ให้เยอะ จากนั้นก็พรวนให้มันเข้ากัน อ่า นั่นแหละ พรวนให้มันเข้ากัน นะครับ อ่า เนี่ย นะครับ พรวนให้มันเข้ากันให้ดินมันโปร่งให้มากที่สุดนะ โอเค ครับผมนี่ก็คือ ประมาณนี้นะฮะจากนั้นก็รดน้ำ เดี๋ยวก็รดน้ำ